รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวหรรษา ดาศรี ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงหนองตาด อายุราชการ ยี่สิบสาม ปี วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ภาษาไทย องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษา มีการบริหารจัดการงานสี่ฝ่าย ได้อย่างประสิทธิภาพและประสิทธิผล สอง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการจัดการบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง สาม ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยได้งบประมาณมาใช้ในการปรับปรุงบริบท จัดซื้อสื่อการเรียนการสอน และสนับสนุนการจัดกิจกรรม ห้า ด้านพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นางสาวหรรษาดาศรีได้พัฒนาตนเองด้วยการอบรม ศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง เช่น สนับสนุนให้คณะครูได้รับการพัฒนาตนเอง ด้วยการอบรมในหน่วยงานต้นสังกัด ศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้ประสบการณ์มาจัดบรรยากาศในห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ องค์ประกอบที่ สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาวหรรษา ดาศรี ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติอย่างเต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีวินัย การรักษาวินัย ประเด็นท้าทาย การพัฒนาความสามารถในการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิค เอส คิว สี่ อาร์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนไม่สามารถอ่านจับใจความสำคัญ ได้ตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด สอง นักเรียนไม่ได้รับการฝึกฝน การอ่านอย่างต่อเนื่อง สาม สื่อและวิธีการสอนที่ใช้ในการฝึกทักษะยังไม่เพียงพอ สี่ นักเรียนบางส่วนขาดนิสัยรักการอ่าน ขั้นตอนการพัฒนา สร้างองค์ความรู้ให้ตนเอง ศึกษาวิเคราะห์ตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านม่วงหนองตาด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เทคนิคการสอนอ่านแบบ เอส คิว สี่ อาร์ กระบวนการ พี แอล ซี นำแบบฝึกทักษะมาปรับปรุง แก้ไข จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามเทคนิค เอส คิว สี่ อาร์ กับนักเรียน วัดและประเมินผลตามสภาพจริง บันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการดำเนินงานชมรมครูภาษาไทย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง